เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
9 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะวันนี้ไทยป่วยโควิด -19 เพิ่มเติมมาอีก 2,631 รายค่ะและเสียชีวิต 31 รายขณะที่ทั่วโลกก็ป่วยไปแล้วกว่า 172 ล้าน ศูนย์ข้อมูลโควิด -19 เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ของประเทศไทยประจำวันศุกร์ที่ 4 มิถุนายน 2564 ค่ะวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 2,631 รายแบ่งเป็นติดเชื้อทั่วไป 2,442 รายและติดเชื้อในเรือนจำ 189 รายค่ะทำให้มีผู้ป่วยสะสม 171,978 รายซึ่งสะสมเฉพาะตั้งแต่ 1 เมษายนที่ผ่านมา 143,116 รายแล้วและวันนี้เสียชีวิตเพิ่มเติมมาอีก 31 รายค่ะรวมผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 แล้วจำนวน 1,177 รายขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านวันนี้ 2,493 รายรวมหายป่วยไป 120,697 รายเหลือยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาล 50,105 รายค่ะ ส่วนสถานการณ์ในต่างประเทศเว็บไซต์ Worldometer รายงานสถานการณ์โควิดช่วงเวลาประมาณ 7:25 น.ตามเวลาในประเทศไทยค่ะตอนนี้นะคะพบผู้ติดเชื้อทั่วโลกไปแล้ว 172,883,224 รายค่ะเพิ่มขึ้น 464,663 รายและเสียชีวิตไป 3,716,237 รายเพิ่มขึ้น 10,150 รายค่ะรักษาหายไปแล้ว 155,810,539 รายประเทศที่พบการติดเชื้อมากที่สุดตอนนี้นะคะสหรัฐอเมริกาติดเชื้อ 34,173,449 รายค่ะเพิ่มขึ้น 16,688 รายเสียชีวิต 611,572 รายค่ะ ส่วนอินเดียติดเชื้อไป 28,572,359 รายเพิ่มขึ้น 131,371 รายเสียชีวิต 340,719 รายเพิ่มขึ้น 2,706 รายค่ะและบราซิลติดเชื้อไป 16,803,472 รายเพิ่มขึ้น 83,391 รายเสียชีวิตไป 469,784 รายเพิ่มขึ้น 2,078 รายค่ะและประเทศไทยตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 81 ของโลกแล้วค่ะ ในส่วนของประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะบอกว่าตอนนี้การท่องเที่ยวทรุดตัวค่อนข้างหนักค่ะหวังรัฐเร่งกระจายวัคซีนโควิด -19 นายชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือสทท.ค่ะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ว่าการระบาดของโควิด -19 ระลอก 3 ตอนนี้ยังไม่มีทีท่าจะสามารถควบคุมได้ซึ่งทำให้ประชาชนยังคงกังวลกับการเดินทางและการท่องเที่ยวส่งผลให้ภาพรวมการท่องเที่ยวในประเทศตอนนี้ทรุดตัวอย่างหนักนิ่งสนิทไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะทางนี้นะคะสิ่งที่ยังคงเป็นความหวังตอนนี้คือการกระจายวัคซีนให้กับประชาชนให้ทั่วถึงโดยเร็วที่สุดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนกล้าออกเดินทางกล้าออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านได้มากขึ้นและการเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนจะเป็นทางออกในการผ่านวิกฤตโควิดในรอบนี้เพื่อจะฟื้นฟูเศรษฐกิจในภาพรวมรวมถึงดึงบรรยากาศให้คนกล้าออกมาเดินทางเพิ่มมากขึ้นที่จะทำให้ภาคการท่องเที่ยวกลับมามีรายได้บ้างค่ะ และล่าสุดค่ะตำรวจได้คุมตัวลุงพลส่งศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วนะคะวันนี้ FC ก็ยังคงไปตะโกนให้กำลังใจขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ย้ำว่าทำคดียึดตามพยานหลักฐาน บรรยากาศที่สภ.กกตูมค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพลออกจากห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลจังหวัดมุกดาหารฝากขังผลัดแรกค่ะโดยระหว่างการคุมตัวลุงพลก็มี FC ของลุงพลมาตะโกนบอกให้สู้ๆนะคะลุงพลก็ตอบรับด้วยการชู2นิ้วให้แล้วก็พยักหน้ารับผู้สื่อข่าวก็ตะโกนถามว่ายังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาหรือไม่ลุงพลปฏิเสธไม่ตอบคำถามค่ะและถูกเจ้าหน้าที่คุมตัวขึ้นรถออกไปจากเรือนจำออกไปจากสภ.กกตูมนะคะเพื่อไปยังศาลจังหวัดมุกดาหารในทันทีค่ะส่วนเรื่องการยื่นขอประกันตัวลุงพลวันนี้ 10 โมงเช้านายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะหรือทนายตั้มจะยื่นเรื่องขอประกันตัวลุงพลพร้อมหลักทรัพย์เป็นโฉนดที่ดิน2แปลงตีมูลค่ากว่า1ล้านบาทและก็เงินสดอีกจำนวนหนึ่งด้วยขณะที่พลตำรวจโทยันยงเวชโอสถผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะถึงความคืบหน้าการสอบสวนคดีนายชัยพลโดยบอกว่าหลังได้ร่วมสอบปากคำลุงพลให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่ทำได้แต่ทางนี้กำชับคณะพนักงานสอบสวนให้ดำเนินการตามกรอบของกฎหมายให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทั้งผู้ต้องหาและผู้สูญเสียในส่วนของการทำสำนวนก็ได้เร่งรัดดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบเวลาแต่ก็ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพราะว่าต้องดูพยานหลักฐานที่ยังคงขาดและก็สอบปากคำพยานเพิ่มเติมเพื่อนำมารวมในสำนวนคดีด้วย จบการเสนอข่าว 9:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN